สวัสดีครับ พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่ พบกันเป็น EP ที่ 9 นะครับ ช่องทางการติดต่อ 0981282749 นะครับ แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ก็วันนี้มา ได้มาเลยนะครับ กระป๋องเพียงใจอุตสาหกรรม เก่าๆเลยนะครับ เริ่มต้นที่องค์แรกเลยนะครับ พระเกริ่ง เก่งดังอยู่นะครับ ผิวหิ้งเลยนะครับ ไม่รู้ที่ครับ สวยนะครับ องค์นี้เอา300พร้อมส่งครับ องค์ที่2องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็ อุดกิ่งนะครับ แป๊บนึงครับมองไม่เห็น อุดกิ่ง เหมือนจะมีรอยอะไรไม่รู้ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นพระเศรษฐีนวโกฏครับ แต่ว่าไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ องค์นี้เอา300พร้อมส่งครับ องค์ต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ สวยๆเลยนะครับ หน้าหายไปนิดนึง เจ้าของเก็บไม่ดีนะครับ องค์นี้คิด250พร้อมส่งครับ สนใจแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ต่อไปครับ เป็น สิงห์หล่อครับ ไม่รู้ที่ครับ องค์นี้เอา300พร้อมส่งนะครับ สนใจแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ต่อไปครับ พระนางกวักเนื้อผงน้ำมันครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ องค์นี้คิด250พร้อมส่งนะครับ สนใจแอดไลน์กันได้เลยนะครับ องค์ต่อไปครับ อันนี้เป็นพระ กิ่งเนื้อผง แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อผง พุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นพิมพ์เล็กครับ องค์นี้เอา1,500พร้อมส่งครับ นี่เป็นรูปเก่าเลี่ยมเก่านะครับ เอา200พร้อมส่งครับ
ทีวีดังไปไหม